หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาสัตวศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นหน่วยงานราชการในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่เปิดการเรียนการสอนมามากกว่า สามสิบ ปี โดยปัจจุบันตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ บนพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ไร่ หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาสัตวศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่กับจรรยาบรรณทางวิชาชีพของนักสัตวบาล มีทักษะการปฏิบัติงานฟาร์มทางปศุสัตว์ที่ดี ตลอดจนสามารถสร้างนวัตกรรมในการเลี้ยงสัตว์ที่สามารถนำปฏิบัติใช้ได้จริงทั้งในระดับท้องถิ่นและอุตสาหกรรม
นอกจากนี้หลักสูตรสัตวศาสตร์ของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังมุ่งเน้นพัฒนาบัณฑิตภายใต้กรอบแนวคิด การผลิตปศุสัตว์สีเขียว โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับพื้นฐานของการเลี้ยงสัตว์ อันได้แก่พันธุ์ อาหาร การจัดการ และการสุขาภิบาลฟาร์ม โดยมีการจัดการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ และฝึกปฏิบัติภายในฟาร์มสัตว์ทดลองของทางคณะเทคโนโลยีการเกษตร
ในภาคเหนือของเรานะครับเราจะเห็นได้ว่าภาคเหนือนิยมรับประทานเมี่ยงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และจากจากที่เราสำรวจ เราได้เห็นว่าภาคเหนือได้มีการใช้เมี่ยงและมีเศษเหลือจากการผลิตเมี่ยงมาจำนวนมาก เราจึงมีแนวคิดว่าจะใช้น้ำจากเศษเหลือจากน้ำเมี่ยงมาในการเลี้ยงไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มของพวกเราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องหญ้านะคะ โดยหญ้าของเราได้ทดลองปลูกในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม เพราะว่าพื้นที่ของคณะเทคโนโลยีการเกษตรส่วนใหญ่แล้ว เป็นพื้นที่แห้งแล้งและเสื่อมโทรมค่ะ
ค่ะ โดยหญ้าที่เราทำการปลูกนะคะ จะมีหญ้ารูซี่ หญ้าเนเปีย หญ้ากินนีบอมมาซ่า ถั่วท่าพาสไตโล และถั่วฮามาต้านะคะ
ครับ โดยเราจะปลูกแบบหญ้าล้วน ถั่วล้วน แล้วก็หญ้าผสมถั่วนะครับ
ค่ะหลังจากการทดลองในการปลูกหญ้าและถั่วนะคะ พบว่าอัตราการเจริญเติบโตของหญ้าและถั่วอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมและดีขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับสภาพดินปกตินะคะ หลังจากการทดสอบในห้องทดสอบแล้วนะคะ พบว่าคุณค่าทางโภชนะของหญ้าและถั่วอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ